ไม่ต้องรอพรสวรรค์ แค่เลิกหลอกตัวเองว่ายังไม่พร้อม คุณเคยรู้สึกไหมว่าคุณควรจะไปได้ไกลกว่านี้ คุณรู้ว่าคุณไม่ธรรมดา คุณรู้ว่าคุณมีของ แต่ไม่รู้ทำไม ชีวิตมันไม่พุ่ง ไม่สุด ไม่ทะลุ เหมือนมีอะไรบางอย่างกดไว้ เหมือนคุณกำลังใช้ชีวิตไม่เต็มกำลังของตัวเอง มันเหมือนขับรถที่แรงม้าเต็ม แต่ดันเหยียบเพียงครึ่งคัน ฟังนะ คุณไม่ได้ขาดแรงบันดาลใจ คุณแค่ขาดเครื่องมือที่จะปลดล็อกตัวเองจริง ๆ ผมอยากเล่าเรื่องให้ฟัง มีคนหนึ่งที่ผมรู้จัก เขาฉลาด เขาเก่ง เขาเป็นคนที่ใครเจอก็บอกว่าเด็กคนนี้ไปได้ไกลแน่ แต่เขาไม่เคยไปถึงไหนจริง ๆ ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีความสามารถ แต่เพราะเขาติดอยู่ในวงจรแห่งการรอ รอจังหวะที่ถูก รอโอกาสที่ดี รอให้พร้อมมากขึ้น จนสุดท้ายเขาใช้ชีวิตไปแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของศักยภาพที่แท้จริง มีข้อมูลเศร้าๆที่บอกว่า คนส่วนใหญ่ใช้ศักยภาพเพียง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ตลอดชีวิต แปลว่าอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ มันนอนเปล่า นอนเปล่าเพราะเราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน นอนเปล่าเพราะเราไม่รู้ว่าจะเปิดยังไง อี พี นี้ผมจะพูดเรื่องที่ไม่ค่อยมีใครพูด เรื่องที่ทุกคนรู้แต่ไม่ค่อยมีใครทำ เรื่องที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณถ้าคุณจริงใจกับมัน ความจริงที่ไม่มีใครอยากยอมรับ พูดตรงๆ คุณไม่ได้ขี้เกียจ คุณไม่ได้ไร้พรสวรรค์ คุณไม่ได้โชคร้าย คุณแค่ไม่มีระบบที่เปิดพลังในตัวคุณได้จริงๆ มันเหมือนเครื่องยนต์ที่ดีสมบูรณ์ แต่ไม่มีใครรู้ว่าจุดสตาร์ทอยู่ตรงไหน ไอน์สไตน์เคยพูดว่า ปัญหาไม่ได้ที่เราไม่รู้คำตอบ แต่อยู่ที่เราไม่รู้ว่าจะถามคำถามอย่างไร ศักยภาพในตัวคุณได้ซ่อนอยู่ในที่ลับลึก มันอยู่ตรงหน้าคุณ รอให้คุณกดสวิตช์ที่ถูก สาเหตุที่คุณไม่เคยปลดล็อกตัวเองได้ ทุกคนมีศักยภาพ แต่คนส่วนใหญ่ไม่เคยได้ใช้มัน เลย ไม่ใช่เพราะไม่มี แต่เพราะเขาถูกเลี้ยงให้คิดเล็ก ถูกบอกตั้งแต่เด็กว่าอย่าคิดมาก อย่าฝันไกล เขาถูกสอนให้รอดมากกว่าชนะ ถูกบอกว่าปลอดภัยดีกว่า เขาเคยล้มแล้วสรุปว่าตัวเองไม่เก่ง แทนที่จะเรียนรู้ว่าล้มเป็นส่วนหนึ่งของการชนะ จนสุดท้ายเขาติดอยู่ในกรงของข้ออ้างที่ฟังดูดี ผมยังไม่พร้อม ผมยังไม่มีเงินทุน ผมยังไม่มีประสบการณ์ ผมยังไม่รู้มากพอ แต่จริงๆ แล้วมันแค่ข้อจำกัดที่สร้างเอง บรูซลีเคยพูดว่า ข้อจำกัดที่แท้จริงเดียวคือที่คุณใส่ให้ตัวเอง เทคนิคที่ หนึ่ง หยุดใช้คำว่า เดี๋ยวค่อยทำ ทุกครั้งที่คุณบอกว่า เดี๋ยวค่อยทำ คุณกำลังเอาศักยภาพไปแขวนไว้ในอนาคต อนาคตที่ไม่มีใครรับประกันว่าจะมาถึง อนาคตที่ไม่มีใครรับประกันว่าคุณจะยังมีแรงเหมือนเดิม เซเนกาเคยเขียนไว้ว่า วันเดียวที่คุณควบคุมได้คือวันนี้ คนที่เก่งกว่าคุณไม่ได้เริ่มตอนที่พร้อม เขาเริ่มทั้งที่ยังกลัว แล้วค่อยๆ กลายเป็นคนเก่งจากสิ่งนั้น มันเหมือนเด็กที่เรียนขี่จักรยาน ไม่มีใครรอจนกว่าจะได้ balance ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนออกไป ทุกคนต้องล้ม ต้องเจ็บ ต้องลุกขึ้นมาใหม่ แล้วในที่สุดเขาก็ขี่ได้ การเริ่มต้นในวันนี้ดีกว่าการเป็นคนเก่งในวันพรุ่งนี้ เพราะวันพรุ่งนี้มันไม่มีจริง มีแค่วันนี้ที่มาถึงติดติดๆกัน เทคนิคที่ สอง ทำสิ่งที่ยากก่อนสมองจะกล่อมให้เลี่ยง ศักยภาพมันไม่เคยโตจากความสบาย มันโตจากการทำสิ่งที่สมองไม่อยากทำ มันโตจากความกดดัน ความท้าทาย ความไม่สบาย เหมือนกล้ามเนื้อที่ต้องมี resistance ถึงจะแข็งแรง ทุกเช้าที่คุณตื่นขึ้นมา สมองจะบอกคุณว่า วันนี้ทำของง่ายๆก่อนนะ แต่ถ้าคุณทำตาม คุณจะไม่เคยเจอตัวเองที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ลองทำสิ่งที่ยากที่สุดก่อนเป็นอันดับแรก เขียนแผนชีวิตที่คุณเลื่อนมาตลอด พูดหน้ากล้องทั้งที่เก้อ กล้าขายตัวเองทั้งที่อาย เรียนเรื่องยากๆทั้งที่ไม่เข้าใจ โซเครติสเคยพูดว่า ชีวิตที่ไม่ถูกตรวจสอบ คือชีวิตที่ไม่คุ้มค่าที่จะใช้ ยิ่งคุณฝืนทำสิ่งที่สมองต่อต้าน คุณจะปลดล็อกพลังใหม่ที่คุณไม่เคยรู้ว่ามี เพราะทุกครั้งที่คุณผลักดันขีดจำกัดของตัวเอง ขีดจำกัดนั้นจะเลื่อนไปข้างหน้า เทคนิคที่ สาม หยุดทำทุกอย่างคนเดียว ไม่มีใครโตแบบลุยเดี่ยวได้ทั้งหมด ไม่มีใครแข็งแกร่งได้ด้วยตัวเองอย่างเดียว คนที่ปลดล็อกตัวเองได้เร็วที่สุด คือคนที่รู้จักขอความช่วยเหลือ หาที่ปรึกษาที่ไปถึงจุดที่คุณอยากไป มี mentor ที่พร้อมจะดึงคุณขึ้นมาระดับเดียวกัน อยู่ในกลุ่มคนที่คิดใหญ่ พูดใหญ่ ทำใหญ่ African Proverb เคยบอกว่า ถ้าคุณอยากไปเร็ว ไปคนเดียว แต่ถ้าคุณอยากไปไกล ไปด้วยกัน บางครั้งศักยภาพในตัวคุณต้องมีใครสักคนชี้ให้เห็นก่อน คุณจะกล้าใช้มัน เพราะบางครั้งเราอยู่ในป่าแต่ไม่เห็นต้นไม้ อยู่ในมหาสมุทรแต่ไม่รู้ว่าลึกแค่ไหน คนอื่นที่มองจากข้างนอกเห็นชัดกว่าเรา เขาเห็นสิ่งที่เราไม่เห็นในตัวเอง เทคนิคที่ สี่ ตั้งเป้าให้ใหญ่จนกลัว ความฝันเล็กมันไม่พอจะปลุกพลังในตัวคุณ ความฝันเล็กไม่มีพลังดึงดูดให้คุณกระโดดข้ามอุปสรรค ความฝันเล็กไม่มีพลังผลักดันให้คุณตื่นมาตอนห้าโมงเช้า คุณต้องตั้งเป้าให้ใหญ่จนใจสั่น ใหญ่จนคุณเองก็ไม่เชื่อว่าจะทำได้ ใหญ่จนคนอื่นคิดว่าคุณบ้า แล้วค่อยหันมันออกมาเป็นก้าวเล็กๆ เดือนนี้ต้องทำอะไรบ้าง สัปดาห์นี้ต้องจบตรงไหน วันนี้ต้องขยับไปยังไง นโปเลียนฮิลเคยพูดว่า สิ่งที่จิตใจสามารถคิดได้และเชื่อได้ จิตใจก็สามารถทำได้ เป้าหมายมันไม่ได้หลอกคุณ คุณต่างหากที่หลอกตัวเองว่ามันใหญ่เกินไป ถ้าคุณตั้งเป้าแค่ว่าอยากมี หมื่น บาท คุณจะทำแค่พอมี หมื่น บาท แต่ถ้าคุณตั้งเป้าว่าอยากมี สิบ ล้านบาท คุณจะคิดแบบคนที่มี สิบ ล้านบาท คุณจะทำแบบคนที่มี สิบ ล้านบาท คุณจะเดินแบบคนที่มี สิบ ล้านบาท เทคนิคที่ ห้า ฝึกสมองให้ชินกับความสำเร็จ ศักยภาพไม่ได้ปลดล็อกด้วยบิ๊กแบง มันโตขึ้นจากความสำเร็จเล็กๆ ที่คุณไม่เคยให้ค่ามันมาก่อน ทำได้ตามเป้าที่วางไว้ ไม่ยอมแพ้กลางทาง กล้าพูด กล้าทำ กล้าขยับ ตื่นตอนที่บอกตัวเองว่าจะตื่น ออกกำลังกายแบบที่วางแผนไว้ อ่านหนังสือให้ครบตามเป้า ทุกครั้งที่คุณชนะตัวเองได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สมองคุณจะเริ่มเชื่อว่าเราทำได้มากกว่านี้อีก มันเหมือนเหรียญที่คุณฝากไว้ในธนาคารแห่งความมั่นใจ ยิ่งฝากมาก ดอกเบี้ยก็ยิ่งมาก ยิ่งชนะตัวเองได้บ่อย ก็ยิ่งเชื่อในตัวเองมาก เทคนิคที่ หก เปลี่ยนเรื่องเล่าในหัว ทุกคนมีเรื่องเล่าในหัวเกี่ยวกับตัวเอง บางคนเล่าว่าฉันเป็นคนโชคดี บางคนเล่าว่าฉันเป็นคนโชคร้าย บางคนเล่าว่าฉันทำอะไรก็สำเร็จ บางคนเล่าว่าฉันทำอะไรก็ไม่ได้เรื่อง เวนไดเยอร์เคยพูดว่า เปลี่ยนวิธีคิดชีวิตก็จะเปลี่ยนไปด้วย ถ้าคุณเล่าให้ตัวเองฟังว่าฉันเป็นคนที่ไม่มีโชค คุณจะมองหาหลักฐานมาพิสูจน์ว่าคุณไม่มีโชค คุณจะสังเกตเห็นแต่สิ่งที่ผิดพลาด คุณจะจำแต่เรื่องที่ไม่สำเร็จ แต่ถ้าคุณเล่าให้ตัวเองฟังว่าฉันเป็นคนที่โชคดี คุณจะเริ่มเห็นโอกาสที่มาหา คุณจะเริ่มเห็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นรอบตัว คุณจะเริ่มจำเรื่องที่ประสบความสำเร็จ เทคนิคที่ เจ็ด ใช้ความกลัวเป็นเครื่องมือ ความกลัวไม่ใช่ศัตรู ความกลัวคือเข็มทิศที่ชี้ไปหาสิ่งที่คุณควรทำ ถ้าคุณกลัวอะไร นั่นแหละคือสิ่งที่คุณควรทำ กลัวพูดหน้าคน ควรไปพูดหน้าคน กลัวเริ่มธุรกิจ ควรไปเริ่มธุรกิจ กลัวเขียน ควรไปเขียน อิเลนอร์ รูสเวลล์เคยพูดว่า ทำในสิ่งที่คุณกลัว ความกลัวก็จะตายไป ความกลัวมาจากการที่เราไม่รู้จักสิ่งนั้น พอเราไปสัมผัสจริงๆ ความกลัวก็จะหายไป เหมือนเด็กที่กลัวผี พอโตขึ้นก็รู้ว่าผีไม่มีจริง ความกลัวส่วนใหญ่อยู่ในจินตนาการ ไม่ได้อยู่ในความเป็นจริง เทคนิคที่ แปด สร้างระบบแทนการพึ่งแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจมันมามาหายหายวันนี้มีพรุ่งนี้อาจจะไม่มี แต่ระบบทำงานได้ไม่ว่าคุณจะรู้สึกยังไง คุณต้องสร้างระบบที่ทำให้คุณดีขึ้นโดยอัตโนมัติ ระบบการตื่นแต่เช้า ระบบการออกกำลังกาย ระบบการอ่านหนังสือ ระบบการเรียนรู้ เจมส์เคลียร์เขียนไว้ใน Atomic Habits ว่า คุณไม่ได้เพิ่มขึ้นไปถึงระดับเป้าหมาย แต่คุณลดลงไปถึงระดับของระบบ ถ้าคุณมีระบบที่ดี คุณจะดีขึ้นโดยอัตโนมัติ ถ้าคุณมีระบบที่แย่ คุณจะแย่ลงโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าคุณจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม เทคนิคที่ เก้า หยุดเปรียบเทียบ เริ่มแข่งกับตัวเอง การเปรียบเทียบกับคนอื่นคือหนทางสู่ความทุกข์ เพราะจะมีคนที่ดีกว่าคุณเสมอ จะมีคนที่รวยกว่าคุณเสมอ จะมีคนที่สวยกว่าคุณเสมอ จะมีคนที่ฉลาดกว่าคุณเสมอ แต่จะไม่มีใครที่เป็นคุณได้ มาคัส ออเรเลียสเคยเขียนไว้ว่า มีความสุขในสิ่งที่คุณเป็น อย่าใส่ใจสิ่งที่คุณไม่เป็น เปรียบเทียบกับตัวเองเมื่อวาน คุณดีขึ้นจากเมื่อวานไหม คุณเรียนรู้อะไรใหม่ไหม คุณก้าวไปข้างหน้าแม้แต่นิดเดียวไหม ถ้าใช่ คุณชนะแล้ว เทคนิคที่ สิบ ใช้ความล้มเหลวเป็นข้อมูล ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ ความล้มเหลวคือข้อมูล ข้อมูลที่บอกคุณว่าวิธีนี้ไม่ได้ผล ลองวิธีอื่น ทอมัส เอดิสันเคยพูดว่า ฉันไม่เคยล้มเหลว ฉันแค่หาทางที่ไม่ได้ผลไปแล้ว หนึ่งหมื่น วิธี ทุกครั้งที่คุณล้มเหลว คุณได้ข้อมูลใหม่ ข้อมูลที่จะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น ข้อมูลที่จะทำให้คุณฉลาดขึ้น ข้อมูลที่จะทำให้คุณเข้าใจเกมมากขึ้น ผู้ชนะไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มเหลว ผู้ชนะคือคนที่ล้มเหลวแล้วลุกขึ้นมาเร็วกว่าคนอื่น เทคนิคที่ สิบเอ็ด สร้างตัวตนใหม่ คุณเป็นใครในหัวคุณเอง คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ หรือคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ คุณเป็นคนที่มีวินัย หรือคนที่ไม่มีวินัย คุณเป็นคนที่กล้าเสี่ยง หรือคนที่ชอบปลอดภัย โทนี่ โรบินส์เคยพูดว่า ตัวตนเป็นพลังที่แรงที่สุดในชีวิตมนุษย์ ถ้าคุณเห็นตัวเองเป็นคนขี้เกียจ คุณจะทำตัวเป็นคนขี้เกียจ ถ้าคุณเห็นตัวเองเป็นคนที่มีวินัย คุณจะทำตัวเป็นคนที่มีวินัย เริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนคำพูดในหัว จากฉันเป็นคนที่ไม่มีวินัย เป็นฉันกำลังเรียนรู้ที่จะมีวินัย จากฉันทำอะไรก็ไม่สำเร็จ เป็นฉันกำลังเรียนรู้วิธีการประสบความสำเร็จ เทคนิคที่ สิบสอง ใช้สิ่งแวดล้อมเป็นเครื่องมือ สิ่งแวดล้อมมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมมากกว่าที่เราคิด ถ้าคุณอยากอ่านหนังสือ วางหนังสือไว้ข้างเตียง ถ้าคุณอยากออกกำลังกาย เตรียมชุดออกกำลังกายไว้ ถ้าคุณอยากกินอาหารเพื่อสุขภาพ เก็บอาหารดีๆไว้ใกล้ตัว ถ้าคุณไม่อยากเสียเวลากับโซเชียลมีเดีย ลบแอปออกจากหน้าจอ บี เจ Fogg นักวิจัยจากสแตนฟอร์ดบอกว่า พฤติกรรมเกิดขึ้นเมื่อแรงจูงใจ ความสามารถ และตัวกระตุ้นมาบรรจบกันในเวลาเดียวกัน ออกแบบสิ่งแวดล้อมให้ง่ายที่จะทำสิ่งที่ดี ยากที่จะทำสิ่งที่ไม่ดี สิ่งแวดล้อมจะผลักคุณไปในทิศทางที่คุณอยากไป โดยที่คุณไม่ต้องใช้พลังใจมาก เทคนิคที่ สิบสาม เข้าใจกฎแห่งการเติบโต การเติบโตได้ไม่เป็นแบบเส้นตรง มันเป็นแบบเส้นโค้ง ช่วงแรกจะช้า จะเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยน แต่เมื่อถึงจุดหนึ่ง มันจะพุ่งขึ้นแบบทวีคูณ เหมือนไผ่ญี่ปุ่นที่ใช้เวลา ห้า ปีแรก เติบโตแค่ไม่กี่เซนติเมตร แต่ปีที่ หก มันสูงขึ้น สามสิบ เมตร ในเวลา หก สัปดาห์ ดาร์เรน ฮาร์ดีเขียนไว้ใน The Compound Effect ว่า ความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่ทำสม่ำเสมอ จะสร้างผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์ ปัญหาของคนส่วนใหญ่คือ เขายอมแพ้ก่อนถึงจุดที่มันจะพุ่ง เขาเห็นแค่ช่วงแรกที่ช้า เขาไม่เห็นช่วงหลังที่มันจะพุ่ง เทคนิคที่ สิบสี่ ใช้การนับถอยหลังแทนการรอแรงบันดาลใจ เมล โรบินส์มีเทคนิคง่ายๆที่เรียกว่า The five second rule เมื่อไหร่ที่คุณรู้ว่าควรทำอะไร นับ ห้า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วลงมือทันที ไม่ต้องรอให้อยากทำ ไม่ต้องรอให้มีแรงบันดาลใจ ไม่ต้องรอให้รู้สึกพร้อม แค่นับแล้วทำ เพราะหากคุณรอนานกว่า ห้า วินาที สมองจะเริ่มหาเหตุผลมาหยุดคุณ สมองจะเริ่มบอกว่า เดี๋ยวก่อน อาจจะไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม เทคนิคที่ สิบห้า สร้างโมเมนตัมด้วยชัยชนะเล็กๆ โมเมนตัมคือพลังที่สำคัญที่สุดในการเปลี่ยนแปลงชีวิต เหมือนลูกบอลหิมะที่กลิ้งลงเนิน ยิ่งกลิ้งไปนาน ยิ่งใหญ่ขึ้น ยิ่งแรงขึ้น แต่การเริ่มต้นต้องผลักแรงๆหน่อย เริ่มจากชัยชนะเล็กๆ ที่ทำได้ง่าย ทำให้เสร็จทุกวัน ให้มันกลายเป็นนิสัย แล้วค่อยเพิ่มความยากขึ้นเรื่อยๆ อย่าเริ่มด้วยการวิ่ง สิบ กิโลเมตร ถ้าคุณไม่เคยออกกำลังกาย เริ่มด้วยการเดิน สิบ นาที อย่าเริ่มด้วยการอ่านหนังสือวันละ สอง ชั่วโมง ถ้าคุณไม่เคยอ่าน เริ่มด้วยการอ่าน สิบ หน้า เทคนิคที่ สิบหก ใช้พลังของการมองเห็น สมองไม่สามารถแยกแยะระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นจริง กับสิ่งที่จินตนาการได้ ถ้าคุณจินตนาการว่าคุณประสบความสำเร็จ สมองจะเริ่มมองหาทางที่จะทำให้มันเป็นจริง ถ้าคุณเห็นภาพของตัวเองในอนาคต สมองจะเริ่มทำงานเพื่อให้คุณไปถึงจุดนั้น มูฮัมหมัดอาลีเคยพูดว่า ผมเห็นการชนะก่อนที่จะขึ้นเวที ใช้เวลาทุกวัน ห้าถึงสิบ นาที นั่งหลับตา มองเห็นตัวเองที่ประสบความสำเร็จแล้ว รู้สึกกับความสำเร็จนั้น ได้ยินเสียงที่คนอื่นชื่นชม เห็นสิ่งที่คุณมี รู้สึกกับความภาคภูมิใจ เทคนิคที่ สิบเจ็ด เข้าใจความแตกต่างระหว่างสนใจกับมุ่งมั่น คนที่แค่สนใจจะบอกว่า ผมอยากจะ คนที่มุ่งมั่นจะบอกว่า ผมจะ คนที่แค่สนใจจะหาข้อแก้ตัว คนที่มุ่งมั่นจะหาทางออก คนที่แค่สนใจจะทำเมื่อสะดวก คนที่มุ่งมั่นจะทำไม่ว่าจะสะดวกหรือไม่ เคนแบลนชาร์ดเคยพูดว่า ไม่มีอะไรที่มีพลังมากกว่าใจที่ตัดสินใจแล้ว คำถามคือ คุณแค่สนใจหรือคุณมุ่งมั่น ถ้าคุณแค่สนใจไม่เป็นไร แต่อย่าไปหวังผลลัพธ์ใหญ่ แต่ถ้าคุณมุ่งมั่นเตรียมตัวให้พร้อม เพราะชีวิตจะเปลี่ยน เทคนิคที่ สิบแปด ใช้พลังของการเขียน การเขียนมีพลังวิเศษ พลังที่เปลี่ยนความคิดให้กลายเป็นความจริง เมื่อคุณเขียนเป้าหมาย คุณมีโอกาสบรรลุสูงขึ้น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อคุณเขียนแผน สมองจะเริ่มมองหาทางเดิน เมื่อคุณเขียนปัญหา ปัญหาจะดูเล็กลง เมื่อคุณเขียนความคิด ความคิดจะชัดขึ้น ไบรอัน เทรซี่เคยพูดว่า เป้าหมายที่ไม่ได้เขียนลงไป แค่ความปรารถนา เขียนเป้าหมายของคุณ เขียนแผนของคุณ เขียนความฝันของคุณ เขียนทุกวัน เขียนให้มันชัด เขียนให้มันเฉพาะเจาะจง เทคนิคที่ สิบเก้า เข้าใจกฎแห่งการให้ สิ่งที่คุณให้ออกไปจะกลับมาหาคุณเป็นทวีคูณ ถ้าคุณให้ความรู้ ความรู้จะกลับมา ถ้าคุณให้ความช่วยเหลือ ความช่วยเหลือจะกลับมา ถ้าคุณให้ความรัก ความรักจะกลับมา ซิกซิกเลอร์เคยพูดว่า คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าคุณช่วยคนอื่นให้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ หยุดคิดแค่ว่าฉันจะได้อะไร เริ่มคิดว่าฉันจะให้อะไร หยุดถามว่าโลกจะให้อะไรฉัน เริ่มถามว่าฉันจะให้อะไรโลก เทคนิคที่ ยี่สิบ สร้างมรดกตั้งแต่วันนี้ คุณไม่จำเป็นต้องรอจนแก่ถึงจะคิดเรื่องมรดก มรดกไม่ใช่แค่เงินทอง มรดกคือผลกระทบที่คุณทิ้งให้โลก คุณอยากให้คนจำคุณในเรื่องอะไร คุณอยากให้คนเล่าเรื่องคุณแบบไหน คุณอยากทิ้งอะไรให้คนรุ่นหลัง มายาอันเจโลเคยพูดว่า คนจะลืมสิ่งที่คุณพูด คนจะลืมสิ่งที่คุณทำ แต่คนจะไม่ลืมความรู้สึกที่เขาให้เขา เริ่มสร้างมรดกตั้งแต่วันนี้ ทิ้งโลกให้ดีกว่าที่คุณมา ทิ้งคนให้ดีกว่าที่คุณเจอ ทิ้งสิ่งที่มีค่ากับคนรุ่นหลัง การเอาชนะ ใจที่ถอย ระหว่างทางที่คุณปลดล็อกศักยภาพ จะมีช่วงที่ใจถอย จะมีช่วงที่อยากยอมแพ้ จะมีช่วงที่คิดว่าทำไมต้องทรมานตัวเองแบบนี้ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า the dip ช่วงที่ทุกคนจะต้องผ่าน ส่วนใหญ่จะยอมแพ้ตรงนี้ แต่คนที่ประสบความสำเร็จจะผ่านไป เซธ โกลดินเขียนไว้ใน The Dip ว่า ผู้ชนะเลิกเร็ว เลิกบ่อย และเลิกเมื่อเจอ Dead End แต่ผู้ชนะไม่เคยเลิกเมื่ออยู่ใน dip เมื่อคุณเจอ The Dip จำไว้ว่า นี่คือจุดที่คัดคนออก นี่คือจุดที่แยกผู้ชนะกับผู้แพ้ ถ้าคุณผ่านไปได้ คุณจะอยู่ใน ห้าเปอร์เซ็นต์ของคนที่เหลือ พลังของความอดทน ในยุคที่ทุกอย่างเร็ว ทันใจ ความอดทนกลายเป็นซูเปอร์พาวเวอร์ คนส่วนใหญ่อยากได้ผลลัพธ์เร็ว พอไม่เร็วก็เปลี่ยนไปทำอย่างอื่น พอไม่เห็นผลก็ยอมแพ้ แต่สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตต้องใช้เวลา วอร์เรน บัฟเฟตต์เคยพูดว่า ใครก็ไม่อยากรวยช้าๆ แต่ความจริงคือการรวยแบบยั่งยืนต้องช้า การประสบความสำเร็จแบบยั่งยืนต้องช้า การเปลี่ยนแปลงแบบยั่งยืนต้องช้า อดทนกับกระบวนการ อดทนกับการเรียนรู้ อดทนกับล้มลุก ความสำคัญของการหยุดพัก การปลดล็อกศักยภาพไม่ได้หมายถึงการทำงานไม่หยุด การใช้พลังงานเต็มที่ตลอดเวลา การเผาไฟไหม้ตัวเอง แม้แต่ดาวเทียมยังต้องมีช่วงเข้าฮิต แม้แต่เครื่องยนต์ยังต้องมีช่วงพัก แม้แต่โอลิมปิกยังต้องมีช่วงฟื้นฟู แอริอานา ฮัฟฟิงตันเขียนไว้ใน Thrive ว่า เราไม่สามารถใช้ชีวิตที่เต็มเปี่ยมได้ หากเราเหนื่อยตลอดเวลา หยุดพักเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ การนอนหลับเป็นการลงทุน การออกกำลังกายเป็นการบำรุงรักษา การเล่นเป็นการเติมพลังงาน เทคนิคสุดท้าย การเลือกที่จะเป็น ในท้ายที่สุด การปลดล็อกศักยภาพคือการเลือก เลือกที่จะเป็นคนใหม่ เลือกที่จะคิดแบบใหม่ เลือกที่จะทำแบบใหม่ วิกเตอร์ แฟรงเคิล ผู้รอดชีวิตจากค่ายกักกันนาซี เขียนไว้ว่า สิ่งสุดท้ายที่มนุษย์มี คือเสรีภาพในการเลือกทัศนคติของตัวเองในสถานการณ์ใด ๆ คุณมีอำนาจเลือก เลือกจะมองโลกแบบไหน เลือกจะตอบสนองต่อปัญหาแบบไหน เลือกจะใช้เวลาแบบไหน เลือกจะเป็นคนแบบไหน ณ จุดนี้คุณอยู่ที่ทางแยก ทางหนึ่งคือการกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม ทำแบบเดิม คิดแบบเดิม ได้ผลแบบเดิม อีกทางหนึ่งคือการเปลี่ยนแปลง การลงมือ การเสี่ยง การเติบโต ไม่มีทางที่สาม ไม่มีทางกลาง ไม่มีการเลื่อนการตัดสินใจ เพราะการไม่เลือกก็คือการเลือกแล้ว การไม่ตัดสินใจก็คือการตัดสินใจแล้ว การไม่เปลี่ยนก็คือการเลือกที่จะเหมือนเดิม อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยพูดว่า วิกฤตคือพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะมันบังคับให้เราคิดนอกกรอบ วิกฤตของคุณคือ คุณยังไม่ได้เป็นในสิ่งที่คุณสามารถเป็นได้ ผมจะท้าคุณ สามสิบ วันข้างหน้า เลือกเทคนิคสัก สาม อย่างจากที่ผมพูดมา ทำทุกวัน ไม่ข้าม ไม่เลื่อน ทำแม้วันที่ไม่อยาก ทำแม้วันที่เหนื่อย ทำแม้วันที่ท้อ สามสิบ วันนี้จะเปลี่ยนชีวิตคุณ ไม่ใช่เพราะมันมีมนต์ขลัง แต่เพราะคุณจะได้พิสูจน์กับตัวเองว่า ฉันควบคุมชีวิตฉันได้ ฉันทำสิ่งที่ฉันตั้งใจจะทำได้ ฉันแข็งแกร่งกว่าที่ฉันคิด ความจริงข้อสุดท้ายที่ผมอยากฝากไว้ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อแค่รอดไปวันๆ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตแบบปลอดภัย คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นเหมือนคนอื่น คุณเกิดมาเพื่อสร้างบางสิ่งที่โลกต้องจำ เกิดมาเพื่อทิ้งร่องรอยที่มีค่า เกิดมาเพื่อใช้ศักยภาพที่ได้รับมา สตีฟ จ็อบส์เคยพูดในคำปราศัยสุดท้ายว่า ความตายอาจเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ดีที่สุดของชีวิต เพราะมันชำระสิ่งเก่าออกไป เพื่อให้ทางกับสิ่งใหม่ อย่ารอจนกว่าจะแก่ อย่ารอจนกว่าจะป่วย อย่ารอจนกว่าจะเสียใจ เริ่มวันนี้ เริ่มตอนนี้ เริ่มหลังจากปิดพอดแคสต์นี้ พอแล้วกับการใช้ชีวิตแบบเดิมที่ปล่อยให้ศักยภาพนอนนิ่งอยู่ในหัว ทั้งที่มันควรจะระเบิดออกมาทุกวัน พอแล้วกับการเป็นคนที่รู้แต่ไม่ทำ ที่เข้าใจแต่ไม่เปลี่ยน ที่ฝันแต่ไม่เริ่ม ถึงเวลาปลดล็อกพลังที่คุณไม่เคยใช้ เพราะคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีอยู่จริง ถึงเวลาควบคุมสมอง ไม่ใช่ให้มันควบคุมชีวิตคุณ ถึงเวลาเป็นคนที่คุณเกิดมาเพื่อจะเป็น ศักยภาพของคุณกำลังรอ รอให้คุณกล้าปลดล็อกมัน รอให้คุณกล้าใช้มัน รอให้คุณกล้าเป็นมัน คำถามคือ คุณจะรอจนกว่าจะสาย หรือคุณจะเริ่มตอนนี้ ถ้าเนื้อหาวันนี้โดนใจคุณ ถ้ามันกระตุ้นอะไรบางอย่างในหัวใจ กดไลค์ให้ตอนนี้เลย ไม่ใช่เพื่อผม แต่เพื่อคนคนถัดไปที่กำลังมองหาเนื้อหาแบบนี้ กดไลค์เพื่อส่งสัญญาณให้ทั้งจักรวาลรู้ว่า ฉันพร้อมเปลี่ยนแปลงแล้ว ฉันพร้อมปลดล็อกศักยภาพในตัวแล้ว ฉันพร้อมเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองแล้ว และที่สำคัญ กดแชร์ แชร์ให้เพื่อนที่คุณรู้ว่าเขาต้องการสิ่งนี้ แชร์ให้เพื่อนที่เขากำลังติดอยู่ แชร์ให้เพื่อนที่เขามีศักยภาพมากกว่านี้ เพราะบางครั้งการแชร์หนึ่งครั้งของคุณอาจเปลี่ยนชีวิตใครสักคนได้ อาจเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของใครสักคน อาจเป็นแรงผลักที่เขารอคอยอยู่ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ community และถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตาม วันนี้คือวันที่เหมาะสม เพราะเนื้อหาที่จะมาในอนาคตจะลึกกว่านี้ จะเฉพาะเจาะจงกว่านี้ จะใช้ได้จริงกว่านี้ ผมจะพูดเรื่อง วิธีสร้างกิจนิสัยที่เปลี่ยนชีวิตใน ยี่สิบเอ็ด วัน เทคนิคการเจรจาต่อรองที่ทำให้คุณได้ทุกอย่างที่ต้องการ ความลับของคนรวยที่ไม่เคยบอกใคร วิธีอ่านคนใน สามสิบ วินาที เทคนิคการจดจำที่ทำให้คุณฉลาดขึ้นเท่าตัว เนื้อหาพวกนี้จะมาแค่ในช่องนี้ จะมาแค่สำหรับคนที่กดติดตาม จะมาแค่สำหรับคนที่พร้อมเปลี่ยนแปลง ความหมายของการคอมเมนต์ และสิ่งที่ผมอยากได้จากคุณที่สุด คือการคอมเมนต์ เพราะการคอมเมนต์ไม่ได้เป็นแค่การพิมพ์ข้อความ มันเป็นการยืนยันตัวตน มันเป็นการประกาศความตั้งใจ มันเป็นการสร้าง accountability ถ้าคุณอ่านจนถึงตรงนี้ แสดงว่าคุณจริงจัง แสดงว่าคุณพร้อม แสดงว่าคุณไม่ใช่คนที่แค่ฟังแล้วลืม ผมอยากให้คุณคอมเมนต์ว่า ผมเลือกเทคนิค ใส่เลขที่คุณเลือก และจะทำต่อเนื่อง สามสิบ วัน หรือวันนี้ผมจะเริ่มใส่สิ่งที่คุณจะเริ่ม หรือผมพร้อมปลดล็อกศักยภาพในตัวแล้ว